ย้อนกลับมาทางด้านผาเมืองพร้อมด้วยอัชราครับ ในขณะที่กำลังเดินมาครับ เดี๋ยวครับทำท่าจะหมดแรงครับอ้าวมาแล้วครับองค์กิษณราช
อ้าว
อ้าว
ผาเมือง
ถวายบังคมพระยาค่ะคุณกฤษณะได้
เจอสุขเลย
เออ
เฮ้ย เป็นยังไงบ้างศึกครั้งนี้
เออตอนนี้ก็จะ ไม่หนักเท่าไหร่แล้วพี่ค่ะตัวของฉันฟันแม่ทัพทีเดียวอยู่หมัดเลยพี่ค่ะ
โอ้โห
พูดอะไรและตอนนี้ศึกสงครามก็สงบแล้วองค์กฤษณะราชจะไม่เสด็จกลับวังหลวงอีกหรอพี่ค่ะ
กูจะมาดูมึงเนี่ยหรอผาเมือง มึงเก่งเฮ้ย
เออ
มึงทำอะไรวะลุกลี้ลุกลน
เปล่าพี่ค่ะ
เฮ้ย
คือ
มึงซ่อนอะไรไว้ข้างหลังหรือเปล่าไอ้ผาเมือง
เปล่าพี่ค่ะกระหม่อมฉันไม่ได้ซ่อนอะไรพี่ค่ะ
ไอ้นี่ลุกลี้ลุกลน
แต่ข้างหลัง ไม่มี ยืนนิ่งใช่ไหมคุณ อยู่เฉย
น้องขยับไปทางขวามือนะ
ขวามือเหรอพี่ค่ะ
ขวามือ
ขวามือของกระหม่อมฉันนะพี่ค่ะ
ใช่
ได้เลยพี่ค่ะ
ซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าวะ
ขวาหน่อยขวาหน่อย อ๋ออ๋อ ไม่มีพี่ค่ะ
ไม่มีเลยครับพยายามสังเกตครับ
เราขยับไปทางซ้ายมือสิ
ซ้ายมือเหรอพี่ค่ะ
ใช่
ได้เลยพี่ค่ะซ้ายมือซ้าย
ฮะ อะไรนะ
ซ้าย
ดังๆหน่อยสิ
ซ้ายหน่อยแวบบ้างสิแม่คุณ
เออ บอกให้ดัง
ก็พากันไปไป
บอกให้ดังๆดิหูตึง
จ้าผู้สาแกล้งมองไม่เห็นเลย
ไอ้ผาเมือง
เห็นหรือเปล่าพี่ค่ะไม่มีอะไรพี่ค่ะ
ไม่มีอะไรก็ดีแล้ว มึงฟังคำให้ดีนะถ้าหากกลับถึงแผ่นดินเวลาใดกูกฤษณราชจะมอบเหรียญกล้าหาญให้กับมึงไอ้ผาเมือง
จริงเหรอพี่ค่ะ
ด้วยความดีใจของผาเมือง
ขอบพระทัยมากพี่ค่ะองค์กฤษณราช
ไม่เป็นไรเว้ยผาเมือง
จึงได้ทรุดตัวลงนั่งถวายบังคม ทำให้พระองค์กฤษณราชได้พบกับหญิงที่มีนามว่าอัชรา
ผาเมือง นี่มันผู้หญิงนี่หว่า
พะยะค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ นางมีชื่อว่าอะไรวะ
นางมีชื่อว่าอัชราพะยะค่ะ
นั่นแหละอัชรา และผู้หญิงคนนี้ เป็นใครวะ
เออคืออัชรา
กูถามว่าเป็นใคร
เป็นนางเฉลยพะยะค่ะ
นางเฉลยอย่างนั้นเหรอวะ
ความเสียใจกับอัชรา เพราะว่า ผาเมืองได้สัญญาไว้ จะไม่เอ่ยปากเรียกว่านางเฉลยครับ
เฮ้ย ถ้าหากว่าผู้หญิงคนนี้เป็นนางเฉลยอย่างที่มึงบอกกูแล้วล่ะก็ กูขอเหรอวะ
พูดเองเออเองครับ
โอเคราช
แล้วพาชรา
อัชรา
ไปต่อหน้าต่อตาของผาเมือง
อัชรา อัชรา
ผาเมืองจะบอกว่าหญิงที่มีนามว่าชราเป็นเมียก็กลัวจะตาย เลยบอกว่าเป็นนางเชย ผิดสัญญาที่ให้กับนางเอาไว้
องค์พระกฤษณราช เป็นเชื้อชาติราชา ชนาย มาโปรดโภชนา เสวย ปลาตามบ่อ มีทั้งปลาบึก ปลาเก๋า พระองค์ไม่เอา มาเสวย สำหรับ แม่ปลาทะเล ทางเมืองมันเคย ติดต่อ จะสร้างรั้ว สร้างเขื่อน จะสร้างเรือน สักหลัง ไม่เห็นใจ เราบ้างกำลังจะตั้ง ต่อหม้อ ไม่ทันได้ปัก เสา เข็ม มาเจอเกม ที่กอง อัชรา
ผาเมืองจะทำอย่างไรครับกับเหตุการณ์ในครั้งนี้
อัชรา
เมื่อเห็นพระองค์กฤษณราชรับได้พาชราหนีไป
ทำไมนานพาเมือง มาเจอแต่เรื่อง ร้ายๆอัชรา ถูกพาหาย เรายังไม่ได้ ร่วมหอ ท่านอยู่ในวัง นางสนม เที่ยวชม เอาได้ แต่ลูกเขา เมียใคร ท่านทำไม ต้องขอ ขอแอบนินทา เจ้านาย ว่าท่านก็ใคร มาเฟีย พวกสาวสาว มักจะเสีย ไปเป็นเมีย เจ้าพ่อ ต้องทำหัวใจ ให้กระกา